เออ มื้อเช้านี่พี่น้อง แม่ครัวไปกินข้าวอยู่วัด โอ้ย หลายแม่ออกหลาย แซ่บแซ่บพี่น้อง ออมบักหอยแน่ ปนป่าแน่ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปนป่าแน่ ออมบักหอยแน่ สมผักแน่ โอ้แซ่บแซ่บหลาย ขัวแดกได้ปลาแห้ง อ่ะ สำหรับ คลิปสรุปแม่ครัวงวดที่ผ่านมา เป็นจังได ได้มาอย่างที่พึ่งน่าพอใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้มาแบบที่น่าพอใจ อ้าวอย่าเพิ่มไอ้เพิ่มอย่าเพิ่มใจเย็นๆ กำลังทำงานอยู่ <laughs> เด่นบนศูนย์ตัวเดียว แบบขาดลอยเลยเด้ ล่างนี่กับบ่ขาดยังยังยังไล่ๆกันมาอยู่แต่ว่าหนึ่งมาอันดับหนึ่งอยู่เด้แต่ว่าบู๊ถ้ามีหาติดตัวเดียวนี่ตีพี่น้องไปบ่รอดคือหาหนึ่งเลยเฮาจับมืองวดนั่นเนาะงวดงวดที่ผ่านมา ศูนย์นี่ถ้าบ่เป่านี่กับย่านบ่รอดอยู่พี่น้อง <laughs> เอาผู้ใดเคยโศกหมานนำคลิปสรุปก็รอเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแรกนี่ละแม่ครัวสิสรุป อ่ะคลิปสรุปบางที่อาจจะออกมื้ออื่นเช้าแต่เช้าบางที่อาจจะออกมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เลขชนะการประมูล บนล่างนี่ยะ เดินมาดีๆเดินมาดีๆอ่ะมาหลุดเดี๋ยวรอบนี้แม่ครัวสิลงอีก เพิ่นได้มาแล้ว ใกล้ๆมือก่อนเพิ่นสิให้มาประมาณวันที่สิบสี่นี่ล่ะพี่น้องชนะการประมูลนี่ อ่ะ เพราะว่าสิว่าประมูลล่างกับบ่แม่นสิว่าประมูลบนกับบ่ได้เพราะว่าเพิ่นแม่ครัวเบิ่งมาแล้วเขาเทิงบนเทิงล่าง แม่ครัวก็เลยตัดสินใจเอามาลงผันรุดซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอบนี้แม่ครัวก็จะลงต่อ มาเบิ่งบัดนี้ แม่กุมภาวานี่ แม่กุมภาวานี่ หน่วยบนนี่ เอา หน่วยบน เดินมาดีๆคุยกันมาเหมาะเหมาะอยู่ จังใดจังมาหลุดเป็นศูนย์ อ่ะเพิ่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือมันเป็นสิบห้าชุดเต็มแต่ของเพิ่นเข่าที่ตัวใดหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยของแม่กุมภาวา สองสี่เจ็ดเข่าที่หลักร้อยอ่ะมาคุยกันกับแม่กุมภาวาต่องวดเฮา โทรศัพท์เพิ่นก็รับ อันบ่ได้เห็นได้ยินเสียงอยู่แต่ว่า รับบ่ได้พี่น้อง ไปใส่น้อคือบ่รับโทรเนาะบัดนี้ เอาแล้วบ่ได้เปิดคลิปอะ อัน มันเฮ็ดจังไดมันหลุดเฮาก็บ่ได้อยากว่าสิให้มันหลุดเนาะมันมันมันออกเบิ่นออกหามเนาะ
บ่แล้ว แม่น
เอาเฮาบ่เป็นหยังเฮาก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เพราะว่า มันบ่มีผู้อยากให้หลุดดอกมันหังหลุดเนาะ
แม่นอยู่
เดินมาดีๆจังได จังมา ปับแปบตอนที่เฮาลงคลิปเนาะแม่กุมภาวาเนาะ
แม่นจ้ะ เจ้าลงคลิปแล้วบ่นี่เจ้าอัดแล้วบ่
โอ้ยก็อยู่ในคลิปมันเหรอคะ
บุ้ย
<laughs> บานนี้บานนี้มาเบิ่งหลักร้อยได้บานนี้คะ อันแต่ว่าสิบห้าชุดเต็มเฮาก็หลุดเนาะ
หลุด
เบิ่งดูให้หกหนึ่งมาออก หาหนึ่งแต่ว่าของเจ้ามันเป็นบนเนาะแม่กุมภาวาเนาะ
แม่น
แต่ว่าหลักร้อยคือเข่าคักแต่บานนี้ สองสี่เจ็ดเข่าที่หลักเจ็ดโอ้หลักร้อยศูนย์นี่ถือว่าเดินอยู่ดีเนาะ
อันหลักร้อยสูตรนี่เราเราสิหลุดสองงวดต่อกันแล้วตั้งแต่เริ่มปีใหม่มานี่เราท่านหลุดจักเทื่อ
บ่
แม่น
โอ้อย่าลืมอย่าลืมเด้อมื้อนี้อัน เอฟ ซี ถามกันเขามาอยู่ว่าหลักร้อยแม่กุมภาวา อย่าลืมหลักร้อยแม่กุมภาวานำเด้อแม่ครัวว่าซั่นเพิ่นว่า เนาะ มื้อวานนี้
อัน หลักร้อย
ข่อยบ่ได้สัมภาษณ์เจ้ามื้อวานนี่เพราะหยัง ไปอันนั้นตัว
เพราะ
ไปงานพระธาตุพนมมื้อวานนี่
เห็นอยู่เบิ่งอยู่คลิปน่ะนะ
เออ
ข้อยเลยอยากหัวตอนแต่ว่าเรือพาหล่มกลางวัง
ละเป็นตาญาเป็นตาญาเพิ่นเดี๋ยวตูนลูกหลานเนี่ยไปบ่หน่อยคนเนาะคนในเรือนั่นมีประมาณร้อยนี่ล่ะ จังได้
นั่นแล้ว
จังออกไปได้ประมาณเคิงว่างนี่ล่ะ อันไปดับอยู่กลางว่างแม่นลี่อันน้ำก็แห้งล่มก็แห้งปัวปะปัวปะอยู่แม่นเรียกกะเดอะดะเดอะดะอยู่ สตาร์ทบัดใดกระดับบัดนั่นสตาร์ทบัดใดกระดับบัดนั่น ปัดที่นี่ยาสิบ่กล้าถ่ายคลิปให้หมู่เบิ่ง ข้าตกใจ เดี๋ยวสิเว้าปัดฟัง ห้วยเห็นแต่สู้ซีบกับอันนั้นแล้ว ทิมให้ลูกให้หลานผู้ละตัวแต่หัวผู้ใดสิได้ตัวของข่อย ย่านเรือขวมแม่แม่กุมภาวา
จ้า
เออ
เอาตามที่จริงแล้วเฮาขึ้นเรือเขาเจ้าก็แจกพร้อมบ่แม่นบ่ชูชีพ
มันเกมันแจกอยู่ตอนนั้นบ่ครบคนมันหลายคนเป็นร้อยเนาะชูชีพบ่ถึงห้าสิบแหม
จ้าจ้า
เออ แต่ว่าก็เป็นจังบุญอยู่บ่เป็นหยังเรือเขาเจ้าก็ซอยกันดีๆดอก คันฮู้ว่ามันเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามันเป็นจังใดจังใดเขาเจ้าก็สิโทรใส่กันบึมบั่มบึมบั่มเขาเจ้าก็แล่นมาซอยกันดีๆดอก
จ้า
อ่า
เขาเจ้าเขาเจ้าก็มีแนวประสานกันอยู่เนาะเขาเจ้าก็สิโทรใส่กันโลดตัว
แม่น อันลูกหลานก็ตกใจแนวเขาบ่เคยควมไปเนาะแต่ว่าแม่ครัวนั่นไปดูอยู่ เอ้า
หนาวบ่ลมบ่นี่ลมบ่หนาวบ่เมื่อวานนี่
บ่หมู่บ้านนี่บ่หนาวแต่ว่ามื้อนี้ลมดิอยู่บ้าน
เอ้าอยู่บ้านข่อยก็ลมดิมื้อนี้เป็นอึ่งครึงอยู่
เฮ้ยลมเหมือนแล้วมื้อนี้หนาวยามมื้อเช้าพร้อมมันแล้ว เดี๋ยว สิบบนมาว่ามา
แปดสองสามสี่ห้ามีหาตัวเนาะสิบบน
แม่นแปด สอง สาม สี่ ห้าอันนี้เป็นสิบบนเนาะ
จ้า
อ่ามา
หน่วยบน
หน่วยบนบัดนี้
เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้า เจ็ด หนึ่ง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันอ่ะต่อ อ่าสิบบน แปดสองสาม สี่ห้าแม่นบ่
จ้า
แปดสองสามสี่ห้าหน่วยบน เก้า
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งอ่ะโอเคมาบาดนี้มาเลขเด่นเฮาบาดนี้
เด่นบนล่างอันนี้มันเป็นบนล่างเนาะ
เดี๋ยวให้
ศูนย์สามหก
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เขียนก่อนให้เขียนวันที่ก่อน สิบหกกพ หกแปด แม่ กุมภวา เอฟ ซี ว่า แม่คือนั่นตามแม่กุมภาวาแท้
เลขว่าเขาเขาเจ้าก็อยากได้อยู่วะ
โอ้ย มันกับหัวกะหลุดเนาะเขาก็เดินมาตั้งบางแบบสวยงามเลยอ่ะเด่นบนเด่นบนล่างก่อนบ่
อเด่นบนล่างศูนย์สามหก
เด่นบนล่าง ศูนย์ สาม หกอ่ะ
อ่าวิ่งบน
วิ่งบน
เจ็ดกับแปดเนี่ยมันจะขัดกับของเจ้าอยู่ดอกว่าแต่ว่าก็สูตรข่อยเนาะสูตรเป็นจังซี่
เออสุด เอออย่าไปเสียอะไรก็เกิดขึ้นได้
จ้ะ
เจ็ดกับแปดอ่า
วิ่งล่าง
วิ่ง
สามกับเก้า
วิ่งล่าง สามกับเก้าอ่า
หลักร้อยบ่บัดนี้
ร้อย
ร้อยสี่หกเจ็ด
สี่
แต่ว่างวดนี้งวดนี้ พันหกแล้วแม่ครัวหลักร้อย
สี่ หก เจ็ด เน้นที่หกลักอ่าเลขคู่แม่นบ่
จ้า
เอาตัววงกลมคือตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัววงกลมคือตัวเน้นหลักร้อย ของแม่กุมภาวาเพิ่นเป็นจุดเด่นเลยเด้ของแม่กุมภาวานี่ อ่า
อันที่จริงนะหลักร้อยมันก็มีอยู่สี่โตพุ่นละมันมีเลขคู่สองเลขคี่สองก็บ่รู้ว่ามันสิมาคู่หรือมาคี่เนาะเลขคี่นี่สามกับห้า เลขคู่นี่สี่กับหก
อืมเอาคือเอาเลขเจ็ดมาใส่สัน
เลยฟัน เจ็ดก็มี เลขคี่น่ะมันสิมีสามห้าเจ็ดจังสิแหม
โอ้มันละ โอ้มันหลายสูตรมันหลายสูตร
เจ็ดนี่คือ มันมันอยู่ในสูตรเดียวกันล่ะหลักร้อยเฮามันมีห้าตัวนี่มันมีสูตรเดียวกันนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามันสิมีเลขคู่สามมีเลขเออมีเลขคู่สองมีเลขคี่สามประมาณนี้แต่ว่าเจ็ดนี่คือเป็นตัวกันงวดนี่คือว่ายันยันมันมาสามสามงวดซ้อนคือ ห้าอหย่างละ ห้าแล้วห้าเก้า ห้าเก้าสามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์สามมันก็มาหาสามกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หก
หาหาสามแทนบ่
หก หกนี่ก็มาหลักร้อยสองงวดเด้
สามหกกับสาม
บ้าน หกสามงวด
หกหก
แปดแปด
หกหกห้า
แปดสองงวด
อืม จ้ะ
แต่ว่าเจ็ดมันมาสองงวดอะดิ
นั่นแหละกันไว้ซื้อเก็ดกันกันคือว่ายันมันมาสามงวดซ้อนคือคืออัน พันพานมานะ
โอ้ห้าเทียมอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
จ้ะ
แปดนี่ก็มาสองงวดเจ็ดนี่ก็มาสองงวดหกนี่มาสามงวด ตอนนั้นหก
อันครบละครบลางเฮาก็มีเด้แม่ท้องศิลป์งวดนี่แต่ว่ามันเดินมาสิบเจ็ดงวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สิบแปดเอาบ่หรือจังได
มาครบล่าง
แม่น
มาครบล่างนี่ จักตู
มีห้าโต
อ้าวหันตัวมันดีแม่หน่อยๆตัวนึงตัวนี้
มีห้าโตแต่ว่ามันเดินมาแล้วสิบเจ็ดงวดงวดที่สิบแปดแต่ว่าชนกับเลขดังเขาแห้งๆดีแม่ท้องสิน
สูตรใครก็สูตรมัน
ชนกับเลข
สูตรไผสูตรมัน
แมน
อ่ะมาครบล่าง
สามสี่ห้าแปดเก้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมา ครบล่าง ปาดแม่กุมภาวามื้อนี้มาครบสูตรเด้อพี่น้องเด้อ
ครบสุดแต่ว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นเลือกเอาตัดเอาอันคาเทียเพิ่นดวงดีนะ
อ่ะมาครบล่าง ตัวไหนเกาะ
สามสี่ห้าแปดเก้า
สาม สี่ ห้า แปด เก้ามามา อันนี้มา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 ทุกงวดติ
เด้มาเดินมาสิบเจ็ดงวดแล้วแม่งวดนี้งวดที่สิบแปดแต่ว่าบ่รู้ว่าเราสิขายหน้าเฮาหรือเราสิเอาหน้าเฮาดีแม่ครัว เนาะ
เข้ามาแล้ว
สิบเจ็ดงวดแล้วนี่งวดที่สิบแปดน้ำเฮานี่
เข้ามาแล้ว สิบเจ็ดงวด เอางวดที่สิบแปดจะเดินบ่พี่น้อง เฮาก็รอเบิ่งคือกันกับแม่กุมภาวาคือกันละเพิ่นกันรุ่นของเพิ่นคือกันล่ะ
รุ่นอยู่รุ่นอยู่จ้ะแต่ว่างวดนี้อัน
อ่า
ซื้อปากกาใหม่แล้วล่ะวังหันเข้าหักหักปากกาเซียนเนาะซื้อใหม่
<laughs> สูตรสูตรนี่ฮักปากกาเซียนตั้งหลายเนาะ
จ้ะ
เซียนบนนี่ว่ามันไป
ซื้อ ปากกาใหม่แล้ว
ว่ามันไปตามๆกันเบิดเอาโลด
ก็อันงวดที่ผ่านมาน่ะก็ขอโทษ เอฟ ซี เพิ่นเนาะแม่ครัวเนาะ
ค่ะ
ขอโทษไปมันบ่เข้าก็ว่าตามบ่เข้านั่นล่ะมันหลุดก็คือหลุดล่ะ
ค่ะ
งวดนี้ก็ เอาไปลุ้นเบิ่งมักตัวใดชอบตัวใดก็เอาเจ้าเจ้าสิจับคู่ให้เขาเจ้าบ่นี่แม่ครัว
รอบนี้เฮาบ่ทันจับละเนาะ
เออ
เพราะว่าเฮาเฮามีอันนี้เด้เฮามี
ตาย เออ
เอาใส่ละ อ่ะพี่น้อง แม่กุมภาวานี่ว่ารอบนี้สิบ่จับคู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นก็มีหลักสิบหลักหน่วยให้แล้วบน หลักสิบบนของแม่กุมภาวามีแปดสองสามสี่ห้าโอ้ลมแห้งพี่น้อง แปดสองสามสี่ห้าแม่นบ่แม่กุมภาวา
จ้า
หลักหน่วยมาเก้าเจ็ดหนึ่ง รอบที่ผ่านมาบาหันหลุดเนาะแต่ว่าก็เดินมาหลายงวดได้หลักหน่วยเพิ่นนี่
จ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาฮอดงวดที่สิบผันมาหลุด งวดที่เฮาออกคลิป
งวดออกคลิปหลุด
อ่ะ
แต่ว่างวดนี้บ่รู้ว่าเราสิเดินต่อหรือเราสิพอซ้ำนี่
อ่ะเดินต่อบ่เดินต่อคือ
เนาะ
งวดนี้ลงงวดหน้าลงคันบ่ออกก็คือ เปลี่ยนสูตรเฮาอ่า
จ้า
เออเอาเพราะว่าโอกาสให้อยู่สามงวดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขสูตรก็ต้องมีย่อมหลุดมีย่อมเข้าเอาสำหรับแม่กุมภาวาเด่นบนศูนย์สามหกแม่นบ่แม่
จ้า
เด่นบนล่างนี่ศูนย์สามหกคันผู้ใดมีเลขติดเอามาติดศูนย์สามหกเด้อพี่น้องเด้อบาทที่นี่วิ่งบนเจ็ดกับแปดกลับมากลับมาเข้าที่แปดหลักสิบแสดงว่าเพิ่นเด่นที่แปด
จ้า
แปดหลักสิบบนเจ็ดจับที่หลักหน่วยพี่น้องเจ็ดจับที่หลักหน่วย วิ่งล่างสามกับเก้ามาครบล่างคือสามกับเก้าก็มีเด้อพี่น้องเด้อหลักร้อยของแม่กุมภาวาสี่หกเจ็ดงวดที่ผ่านมาสองสี่เจ็ดเข้าที่เจ็ดอ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของแม่กุมภาวาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาค่ะแม่กุมภาวา
จ้า
ให้คุณแม่สุข
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะแม่สวัสดีค่ะเอาคุยกันโดนเติบเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขหลายสูตรหรือว่าเลขหลายตำแหน่งกะมาจับผสมประสานกันผู้ใดจับได้ก็คือโชคดีเด้อเลขของแม่กุมภาวานี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจับได้ผู้ใดไปได้ก็คือ วิ่งบนนี่ของเพิ่นก็มีทั้งแปดทั้งเจ็ดวิ่งล่างนี่สามกับเก้าของมีเพิ่นมีทั้งสามทั้งเก้าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุนพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ